วันนี้เนี่ยพี่จะสรุปเนื้อหาทั้งหมดของเรื่องกราฟให้ฟัง พี่จะสรุปเนื้อหาทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่อยากให้น้องหาที่จดไว้นะครับว่า เออเนื้อหามีอะไรบ้างเรามาดูประเด็นแรกเลยนะครับในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบเขาถามมาว่ากราฟของสมการนี้นะครับ ตัดแกน x ที่จุดใด จดเลยนะครับ J U M จำ หาจุดตัดแกน x ให้ y เป็นศูนย์ หาจุดตัดแกน x ให้ y เท่ากับศูนย์ครับอันนี้คือประโยคแรกที่เราจะต้องจำเลยนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูโจทย์ข้อแรกครับ ประโยคแค่นี้แหละครับทำให้เราทำโจทย์ข้อแรกได้ โจทย์แนวคิดของโจทย์ข้อแรกนะครับ สี่ เอ็กซ์ ลบ y ครับ บวกแปดเท่ากับศูนย์ตัดแกน x ที่จุดใด ที่บอกว่าให้ y เท่ากับศูนย์น้องก็เขียนเลยครับให้ y เท่ากับศูนย์ ให้ y เท่ากับศูนย์ เครื่องหมายนี้นะครับในแป้นคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์นะครับเขาเรียกว่าเครื่องหมาย semicolon ในวิชาคณิตศาสตร์อ่านว่าจะได้ ให้ y เท่ากับศูนย์จะได้ สี่ เอ็กซ์ ลบด้วย y ก็คือศูนย์ สี่ เอ็กซ์ ลบด้วยศูนย์ก็ได้ สี่ เอ็กซ์ นะครับ แล้วเราก็ย้ายเลขแปดไปทางขวา แล้วเราก็ย้ายเลขสี่ไปทางขวา เราก็ได้ x ออกมาเป็นลบสอง น้องๆครับ จุดตัดแกน x เนี่ยจะเป็นคู่อันดับ x ลบสอง y ศูนย์ x ลบสอง y ศูนย์ จุดตัดแกน x เนี่ยค่า y จะเป็นศูนย์ จุดตัดแกน x เนี่ยค่า y จะเป็นศูนย์ แค่นี้นะครับ นี่คือคำตอบ ข้างๆข้อหนึ่งเขียนกราฟประกอบนิดนึง x เป็นลบสองครับมันอยู่ด้านซ้ายมือของแกน y x เป็นลบสองครับมันอยู่ซ้ายมือของแกน y นี่แหละครับกราฟมันจะเป็นลักษณะนี้ครับปึ๊บ มีจุดตัดแกน x ที่ลบสองศูนย์ ทำความเข้าใจนะครับสรุปที่ช่องว่างน้องตอบพี่ว่าคู่อันดับลบสองศูนย์ จบแล้วครับ เนื้อหาแรกมาแล้วครับการหาจุดตัดแกน x คุณครูก็จะให้น้องหาหลายข้อ นะครับแต่ว่านี้เป็นตัวอย่างสักข้อหนึ่งก่อน หาจุดตัดแกน x ให้ y เป็นศูนย์ครับ ทำนองกลับกันครับน้องๆครับถ้าคุณครูสั่งให้น้องหาจุดตัดแกน y ครับ ทำนองกลับกันครับน้องๆครับถ้าคุณครูจะให้น้องหาจุดตัดแกน y ครับน้องๆน้องๆก็ต้องให้ค่า x เป็นศูนย์นะครับ ให้ค่า x เป็นศูนย์ อ่าจดทันนะครับ นี่คือประเด็นแรกที่ข้อสอบจะออกนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นข้อที่สอง ประเด็นที่สองนะครับที่คุณครูอาจจะถามน้องก็คือ จากรูปนะครับจงเขียนสมการของเส้นตรง แอล หนึ่ง ที่ขนานกับแกน y น้องๆจึงสมควรจะจำแบบรูปครับว่า ว่าเส้นตรงที่ขนานกับแกน x แกน y เนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะครับ น้องๆครับ เขาบอกว่าเส้นตรงที่ขนานกับแกน x เอ่อแกน y นะครับอ่า เส้นตรงนะครับ ข้อสองนะเส้นตรง ที่ขนาน แกน y ที่ขนานแกน y นะครับ มันจะอยู่ในรูป อยู่ในรูป x เท่ากับค่าคงตัว x เท่ากับค่าคงตัว น้องๆครับ เส้นตรงที่ขนานแกน y เนี่ยจะอยู่ในรูป x เท่ากับค่าคงตัวครับอันนี้น้องต้องจำนะครับ น้องยกตัวอย่างนิดนึงครับเช่น โจทย์ข้อสองของน้องนั่นเอง เช่นโจทย์ข้อสองของน้องนั่นเอง เช่นโจทย์ข้อสองของน้องนั่นเอง น้องครับเส้นสีแดงคือเส้นตรงข้อสองของน้องเส้นตรง แอล หนึ่ง ครับ เส้นตรงของน้องคือเส้นตรง แอล หนึ่ง ครับ เส้นตรงสีแดงนั่นแหละครับเขาเรียกว่าเส้นตรง แอล หนึ่ง เส้นตรง แอล หนึ่ง เป็นเส้นตรงที่ขนานแกน y ครับพี่ให้น้องจำว่ามันจะอยู่ในรูป x เท่ากับค่าคงตัวมันคือเนื้อหา แต่ตอนนี้แทนที่น้องจะไล่ยาวโดยการไปอ่านปึ๊บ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 หรือทำแบบอ่านเยอะๆปึ๊บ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 แล้วค่อยสรุป ตอนนี้น้องกำลังติว มันเลยเป็นลักษณะของการสรุปให้น้องฟังว่ามันคืออะไรแล้วน้องก็ฝึกทำโจทย์ โอเคนะครับน้องๆครับลักษณะนี้เขาเรียกว่าเส้นตรงที่ขนานแกน y จะอยู่ในรูป x เท่ากับค่าคงตัว ค่าคงตัวคืออะไรครับค่าคงตัวคือตัวที่เรารู้ค่า แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าค่าคงตัวตรงข้ามกับตัวแปรครับน้องๆครับ น้องก็ดูเลยครับว่ามันตรงกับ x เป็นอะไรครับโอ้เป็นสี่ครับน้องตอบเลยครับ x เท่ากับสี่ครับ แสดงว่าสรุปใหม่ช่องว่างของข้อสองที่เขาถามว่าจากรูปจงเขียนสมการของเส้นตรง แอล หนึ่ง ที่ขนานแกน y นะครับน้องตอบในช่องว่างว่า x เท่ากับสี่ครับน้องครับ นี่คือสิ่งที่น้องต้องเติมลงไป และต่อเนื่องครับข้อที่สามจะกลับแบบข้อที่สองครับ จงเขียนสมการของเส้นตรง แอล สอง ที่ขนานแกน x กลับกันครับ กลับกันครับ อ่ะจดต่อครับ เส้นตรงขนานแกน x เส้นตรง ที่ขนาน ที่ขนาน แกน x แกน x อยู่ใน รูป อยู่ในรูปนะครับ y เท่ากับค่าคงตัว y เท่ากับค่าคงตัว ทำความเข้าใจครับ ทำความเข้าใจครับ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆครับเราก็ไปดูโจทย์ เราก็ดูโจทย์ข้อสามไปนะครับ ว่าข้อสามนี้มันตรงกับ y เป็นอะไร ตรงกับ y เป็นอะไรเนาะ ตรงกับ y เป็นอะไรครับเห็นไหม เลขอะไร เห็นไหมเลขอะไร อ่าถ้ายังไม่เห็นเดี๋ยวพี่วาดให้ดูนะครับนี่คือแกน y นี่คือแกน x นี่นะครับน้อง แอล สอง เนี่ยครับ แอล สอง เขาเขียนว่า แอล สอง มันตรงกับ y เป็นอะไรครับ ตรงกับ y เป็นสองครับ เพราะฉะนั้นพี่บอกน้องว่าเส้นตรงที่ขนานแกน x จะอยู่ในรูป y เท่ากับตัวเลขค่าคงตัวครับ คำตอบข้อนี้จึงตอบว่า y เท่ากับสองครับ ตอนนี้สองประเด็นใหญ่ๆอยู่บนกระดาน อีกนิดเดียวครับไม่เยอะเรื่องนี้เนื้อหาน้อยครับคุณครูสอนหกคาบจบ นะครับแต่พี่สรุปปึ๊บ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 ให้น้องแป๊บเดียวจบครับไม่นาน